สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในเรื่องของความรักคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์เป็นยังไงกันบ้าง เราจะอ่านตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ความรักของคนเกิดวันศุกร์ เดือนวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า นี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณคนที่เข้ามากดติดตามในช่อง Magic Tarot by Kitty ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเราได้มีช่อง ได้แบบเป็นการเริ่ม เริ่มต้นได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้แบบนำสิ่งที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาได้ เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆนะนะ ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้มาดูว้าวอะไรกระเด็นออกมา มาดู คนเกิดวันศุกร์ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เรื่องความรักเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูตัวตนของคนที่เกิดวันศุกร์ก่อนนะคะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงกัน คนเกิดวันศุกร์นะ ว้าว Queen of Wands เป็นผู้หญิงที่ตั้งใจทำงาน มุ่งมั่น ตั้งใจทำงาน ดุ เข้ม มีอำนาจบารมี อายุประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ต้นๆน่ะเนาะ เขาเป็นคนที่เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ทำงานด้วยความจริงใจ เขาเป็นลักษณะของ ของคนที่ เป็นคนเก่งอะ ไม้เท้านี่มันจะเป็นลักษณะของธาตุไฟด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู ถ้าเป็นคนที่ค้าขายนี่ก็จะแบบทำงานได้ดี เป็นคนที่มุ่งมั่น มีเสน่ห์ คุยเก่ง มีเพื่อนเยอะ เป็นที่ปรึกษาของคนได้ดี เขาเป็นคนที่แบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานอะ มองหาโอกาสและกิจกรรมใหม่ๆในการทำงาน เขาตั้งใจแล้วก็มีสมาธิกับการทำงานมากเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ เขาเป็นคนที่อยู่ในกฎระเบียบ แล้วก็เรียกว่ารักธรรมชาติก็ได้นะ Queen of Wands นะคะ อาชีพเขาก็อาจจะเป็นพวกเจ้าของกิจการก็ได้นะ อืม เป็นงานที่กำลังจะ เขาเรียกว่ามีความก้าวหน้า มีความเติบโตในเรื่องของการทำงานนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ตัวตนของเขาเป็นยังไงกันบ้าง คนเกิดวันศุกร์ ว้าว Knight of Wands ทำไมมาทั้ง Queen มาทั้ง Knight เลยนะ ดูสิ มาเป็นคู่กันล่ะ อืม ลักษณะของ Knight of Wands จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อืม เป็นคนที่คุยเก่ง มีความว่องไว กระตือรือร้นในการทำงาน เป็นคนที่มุ่งมั่น ชอบการผจญภัย เขาเป็นคนที่แบบทะเยอทะยาน ในการทำงานน่ะ มีความ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานสูง ถ้าเป็นคนโสด มีโอกาสจะได้พบรักจากการเดินทางด้วยนะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะเนี่ย อืม เพราะช่วงนี้เขาแบบเหมือนเขากำลัง กำลัง พุ่งออก เขาเรียกว่าอะไร เป็นลักษณะของความว่องไวอ่ะ อืม การที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายด้วยความฉลาดปราดเปรียวของเขาเนี่ย ลักษณะตัวตนของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ ตอนนี้ชาววันศุกร์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ขออีกสามใบนะ ว้าว ว้าว Queen of Wands มาแล้วก็มี Queen of Cups ด้วย เหมือนช่วงนี้ เอ่อ น้อยใจอะไรอยู่หรือเปล่า ลักษณะของ Queen of Cups เขาจะเป็นเหมือนคนที่มี Sixth Sense นะ แต่ว่า เหมือนว่าจะอยู่นิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็ เหมือนกำลังคิดมากวิตกกังวลอะไรอยู่หรือเปล่า อืม เป็นลักษณะของ ของคนที่ กำลังมีความรักด้วยนะ คัพเนี่ย ถ้วย ลักษณะของถ้วยที่เขาถืออยู่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของความ เขาเรียกว่า ความอบอ้อมอารี ความใจดีมีน้ำใจอ่ะ เป็นรักที่โรแมนติกนะ Queen เนี่ย Queen of Cup นะคะ ลักษณะของเขา ตัวตนของเขาก็จะเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะ ลักษณะก็จะแบบอายุ สี่สิบ ลักษณะของ Queen เนี่ยเขาก็จะ สี่สิบ ขึ้นเนาะ ตามลักษณะของ ของ ของไพ่นะคะ อืม แต่ว่าเขาเป็นคนที่มี Sixth Sense เป็นคนที่สามารถรับรู้ในจิตใต้สำนึกของคนอื่นได้ แต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนวิตกกังวล อยากอยู่นิ่งๆ เหมือนมัน มัน ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ มันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนอยู่อะ ตอนนี้เขาเลยอยากอยู่นิ่งๆ อืม ความรัก ความรักถ้าคนมีคู่ก็น่าจะเข้ากันได้ดี ทีนี้เรามาดู อีกสองใบ ตัวตนของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นยังไง ดูนะ ว้าว Devil The Devil เขาก็จะเป็นลักษณะของความ คลุมเครือไม่ชัดเจน ลุ่มหลง มัวเมา ลักษณะเป็นของงานสีเทา งานอะไรที่ต้องระวัง การถูกหลอกถูกโกง อืม รักที่มาจากการลุ่มหลง อืม ต้องระวังนะคะ อืม Page of Swords เป็น Page Page of Swords เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคนที่ อ้าว พี่มาต่อกันเนอะ ทีนี้ลักษณะของ Page of Swords เนี่ย Page of Swords เนี่ย เป็นลักษณะของเด็กที่ฉลาดนะ แต่แกมโกง เขาเป็นคนที่แบบใจนักเลง พูดตรง ตรงไปตรงมา เขาเป็นคนที่ดื้อรั้น กล้าแสดงออก อืม ช่วงนี้ต้องระวัง ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนอะ The Devil ขึ้นมาด้วย ปัญหาเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องหลัง เรื่องอาการกระดูกอะ เออ การเจ็บเอวเจ็บหลังอะไรแบบเนี้ยเนาะ หรือถ้าในเรื่องของการงานให้ระวังเรื่องการจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า อืม The Devil นะคะ ขึ้นมาพร้อม Page of Swords เพราะว่าเด็กคนนี้เขาจะดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใคร เขาจะเป็นคนที่พูดตรง อืม ระมัดระวังเกี่ยวกับความดื้อรั้นของ ของ ไม่ว่าจะตัวเราเองหรือคนข้างเคียงก็ได้นะคะ อืม เขาเรียกว่า การที่ การที่ เราจะเอาชนะหรือไม่ ไม่ยอมรับฟังเหตุผลของคนอื่นเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็น เป็นข้อเสียเปรียบนะ ในการทำงานนะคะ บางทีเราต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยเนอะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรัก ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ความรักเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนโสดมีแววจะได้เจอกับเนื้อคู่ไหมนะ มาดูซิ คนโสด ความรักคนโสดวันศุกร์เนาะ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ มา ว้าว The Sun โว้ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน <coughs> ในกองไพ่ทารอตเลยเนาะ The Sun หมายถึง สว่างแจ้งชัดเจน <coughs> ใครที่รองาน รอโอกาส รอการได้เจอคู่ เจอแน่ๆ ได้มีโอกาสแน่ๆ ได้พบรักแน่ๆ เป็นรักที่ดีซะด้วยสิ The Sun เนี่ยเนาะ หมายถึงความสุข ความเป็นมิตร ความแจ่มใส การร่าเริง การมองโลกในแง่ดี The Sun มันเป็นความหมายของอะไรที่ดีๆอยู่แล้วเนาะ อืม ความรักก็คือจะได้สุขสมหวัง มีข่าวที่จะได้เจอเจอกับเนื้อคู่ ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสจะได้มั่นหมายแต่งงานเนาะ ใครที่แต่งงานแล้วรอบุตรมีโอกาสจะได้บุตรนะคะ นี่เป็นผู้ชายด้วยเนาะ เด็กคนนี้น่ะ เนี่ยตามภาพเนาะ เราอ่านตามภาพเนาะ อืม ความรักคือจะ เขาเรียกว่าอะไร ได้ผล เป็นผลแห่งการได้รัก ได้รับ ได้รับความรักกลับมา อืม ได้มีการเริ่มต้นที่จะ ใครที่เป็นโสดอยู่เนาะ เรามุ่งเน้นให้คนที่เป็นโสดเนาะ ตอนนี้นะคะ ใครที่เป็นโสดได้มีโอกาสได้เจอเจอกับเนื้อคู่ก็ได้ อ่า The Sun น่ะ ว้าว ว้าวนะ The Sun เนี่ย สุดยอดน่ะ ดูซิ ดูกันต่อ ขอดูต่ออีก จริงได้ The Sun ก็ดีที่สุดแล้วอะ เราขอดูต่ออีกหน่อยนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นยังไง ดูต่ออีกนิดสิ จะได้เจอกันทางไหน ตรงไหน ใคร โอ้ แต่ อืม ช่วงนี้ก็อาจจะหนัก หนักๆ เอ๊ะ หรือจะได้เจอกับจากการทำงาน ไพ่ Knight of Wands มันจะเป็น เป็นเรื่องของงานด้วย ไพ่ไม้มันจะเป็นลักษณะของงานด้วยนะคะ คืองานอาจจะหนัก อาจจะเยอะ อาจจะติดขัดหรือ หรือกำลังแบบ เขาเรียกว่ากำลัง กำลัง กำลังแบบยึดติดอยู่กับในเรื่องของงานหรือในเรื่องของความมั่น มั่นคง อืม ถ้าในเรื่องของความรักอาจจะเป็นรักที่ได้เจอกันแล้ว เป็นรักที่มั่นคงด้วยนะคะเนี่ย อืม คนโสด คนโสดอย่าตั้งกำแพงเอาไว้สูงมาก เพราะว่าเหมือนว่า เหมือนว่าเขาเจ็บมาเยอะอะ เจอเรื่องหนักๆมาเยอะ เขาก็เลยสร้างกำแพงเอาไว้ซะสูงเลย <chuckles> สูงเลยตัวเองอีก จริงๆแล้วอาจเนี่ยได้เจอกับ The Sun แล้วมันเป็นรักที่มั่นคงนะ มันเป็นรักที่ อืม เขาเรียกว่า เป็นความ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มัน มันหมายถึงการที่เข้มแข็งมั่นคงมีพลังด้วยนะ อืม แต่มันเป็นถ้าในมองของการแง่ลบมันก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่ยึดติด ยึดติดอยู่กับปัญหาอะไรแบบเนี้ย แต่เราว่าน่าจะได้เจอรักที่มั่นคง ลองออกมองออกมาจากกำแพงที่ตัวเองสร้างเอาไว้อะ เราอาจจะได้เจอรักที่ดีๆเนี่ย คนดีๆ สิ่งดีๆมันกำลังรอกำลังเข้ามาแล้วนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองหน่อยนะ คนโสดนะ มาดูกันต่อ <coughs> อืม เจ็ดดาบ หวาดระแวง วิตกกังวล คิดมาก อืม ว้าว Wheel of Fortune มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อืม ไม่ว่างานเงินความรักเนี่ย ถ้า Wheel of Fortune กับ The Sun เรา มันจะเหมือนกับ รักที่มาจากพรหมลิขิตอะ พรหมลิขิตกำลังจะนำพาคุณให้ไปเจอเจอกับความรักแล้วนะ แต่ว่าในตัว The Fool เองอะ เขาจะเป็นคนที่รักอิสระ ชอบท้าทาย ชอบเดินทาง อาจจะยังไม่อยากยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ หรือยังไม่อยากมีภาระผูกพันหรือพันธะ แต่ว่า Wheel of Fortune ขึ้นพร้อม The Sun น่ะ เราว่ามันเป็นความหมายที่ดีนะ มันเป็น มันเป็นรักที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร พรหมลิขิตหรือคู่สร้างอ่ะ เนี่ยเขาส่งมาให้แล้วอ่ะ เพียงแต่เราตอนนี้เรากำลังหวาดระแวงวิตกกังวลและในใจเราอ่ะ ก็เหมือนอยากจะ อยากท่องเที่ยว อยากเดินทาง อยาก อยากจะมีอิสระอ่ะ หรืออาจจะได้เจอจากการเดินทางก็ได้นะ เนี่ย เดินทางท่องเที่ยว มันจะมีเป็นเหมือน The Devil เอ่อ Wheel of Fortune มันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เนี่ย มันจะหมายถึงการที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดินทางแล้วเราจะได้เจอเจอกับรักที่สุขสมหวัง เนี่ยรักที่เราต้องการมันเป็น The Sun เนาะ เราลองเปิดโอกาสแล้วก็ลองมองหาดูเลิกวิตกกังวลนะเนี่ย แล้วก็ออกมาจากกำแพงนี้ <laughs> มันมีคนดีๆรออยู่นะคะ อืม โอเคเนอะ คนเกิดวันศุกร์ เราว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในช่วง สิบห้า วันหลังจากนี้เนอะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วยติดตาม Magic Tarot by Kitty เราขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ